ดีสบายดี วันนี้มีลูกค้าตอนค่ำๆแปดโมงและยี่สิบนาฬิกา จึงจะได้กลับบ้าน ค่ำมืดแล้วทุกคน กลับก่อนกลับก่อน กลับก่อน ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาอีกวันนี้ วันนี้ขับมอเตอร์ไซค์มา ต้องกลับอย่างระมัดระวัง ฝนก็ตกอีก ฝนก็ตกอีกพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกอีก แต่เวียงตะเวนนางแต่เช้าเข้าค่ำไม่ได้ลูกค้า เจ็ดโมงมีลูกค้าทุกคนเอ้ยลูกค้ามาเห็ดผม เป็นแทบบ่ทัน ว่าเพิ่นมา บัดเลยนะเฮานางอยู่ด้านล่างสาวเสียว เอา กลับก่อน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 เมื่อคืนนี่ไล่สดกับเน็ตลมโอ้ยไล่สดกับเน็ตลมได้แต่สองชั่วโมง ไปไปไป ขับรถเมื่อนำกันนะทุกคนเนาะ น่ากลัวอยู่ได้อยู่เวียงจันทน์เนี่ย เขามันมีการจี้เอากระเป๋าเงินด้วยนะ ไป ไปกลับด้วยกัน วันนี้เอามอเตอร์ไซค์มาวันหน้าก็จะได้เอารถใหญ่มาละ ค่ำเลยมืดเลย มืดเลยมืดเลย อ้ายน้ำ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  หิวข้าว หิวข้าวหิวข้าว ฝนก็ตกด้วยเอาเสื้อกันฝนก็ไม่มีเอาทีนี้เอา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  ข้าวก็หิว รู้นี่ขับรถใหญ่มันก็ดีเว้ย รู้ว่าฝนจะตก มีร้านค้าแถวไหนเปิดบ้างนี่ กูหิวข้าว โอ้โหฝน ฝนเม็ดเริ่ม ฝนก็ตก อยากกินน้ำมะพร้าวเย็นๆ แถวไหนมีขายบ้างเนาะ มืดค่ำแล้วยังจะหากินน้ำมะพร้าว โอ้โหหอมยาสูบ นี่โรงงานยาสูบ หอมหอมหอมยาสูบ หอมยาสูบพินพิน เขาคงเลิกขายกันแล้วมั้งมะพร้าวเนี่ยอยากกินน้ำมะพร้าวอยากกินน้ำมะพร้าว ตลาดเลิกกันแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยังอยู่นะ มีบ่ละมะพร้าวอยู่ใน ไปหาซื้อน้ำมะพร้าวกิน ไปกินน้ำมะพร้าว เออใส่แว่นตาบ่เห็นหุ่ง บ่ใส่บ่ใส่พัดลมตีตา ก็เห็นน้ำมะพร้าวอยู่แถวนี้เนาะเบิ่งก่อน อยากกินน้ำมะพร้าวอยากกินน้ำมะพร้าวอยากกินน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวแช่เย็น มันตื้อตื้อมันตื้อตื้อ อาการภูมิแพ้ก็กลับมาอีกครั้ง คันคอไอ ไอ ไอ ไอจนจะเป็นวัณโรคแล้ว แต่แถวนี้มีว่าน้ำมะพร้าว บ่มี อยากกินน้ำมะพร้าวเออ ทำไมเขาขี่รถกันอย่างนั้นอ่ะ ตาเลี้ยวก็ไม่เปิด น้ำมะพร้าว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 มีร้านปิ้งเป็ด โอ้มีคาราโอเกะนำ <laughs> มื้อหน้าสิมาหันก่อน มีคาราโอเกะด้วยร้านปิ้งเป็ด แปดโมงได้กลับบ้านเพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยโอ้พอดีโรงงานเลิก เลิกโอทีได้นี่เนาะ นี่โรงงาน โรงงานตัดหยิบ แต่เบิ่งแถวนี้ก็ เอามาซื้อน้ำพอกโรงงานก็ มีว่าน้ำมะพร้าวแถวนี้ น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวมีแต่มะกล้วย สาวโรงงานเลิกงานตอนค่ำ มีน้ำมะพร้าว โอ้มีน้ำหวานมีข้าว น้ำมะพร้าวบ่มี อ๋อน้ำไม้สด เอ้บ่มีน้ำมะพร้าว เขาซื้อของกินมากินกัน ขนม ขนมอาหารปลา บ่มีน้ำมะพร้าว อยากกินน้ำมะพร้าวบ่มีน้ำมะพร้าว ตลดกับคือบ่มีเอ้ย ฮะ มันเป็นตลาดน้อย ตลาดเล็กๆตลาดบ่มียังบีบแกไล่หมู่โว้ย มืดมาก แถวนี้เรียกขายอย่าง อันนี้ขายตำ ขายตำขายน้ำ สาวโรงงานเลิกงานก็พอได้ขายของอยู่นะแถวนี้เนาะ ปกติมีมะพร้าวแถวนี้นะ วันที่เราอยากกินมันจะไม่มีให้เรากิน แต่วันที่เราไม่อยากกินมันจะมีให้เรากินในริมทางในริมถนนมันจะมีขาย แต่วันที่เราไม่อยากมันจะไม่มีขาย มันเป็นสั้นเลยนะทุกคนเลย ปกติก็แถวนี้นี่มี มันบ่มีมันบ่มี เออแปดโมงเนาะพวกนี้เลิกการเนาะของโรงงานเลิกการ ฉันอยากกินน้ำมะพร้าว ฉันอยากจะกินน้ำมะพร้าว เดี๋ยว เออ อ่า สัตว์กันไปเบิ่งไปเทิง ไปเบิ่งไปเทิงก่อน จะมีเดี๋ยวเขายังบ่ปิดห้าน เขาปิดห้านแล้วกันแล้ว เสียน้ำมันเปล่า ไม่ยอมเข้าตลาดอีกนะ ไม่ยอมงูเข้าตลาดอีก ตอนนี้เวลายี่สิบนาฬิกา กว่าๆมาลอหาซื้อน้ำมะพร้าว <laughs> ไม่ยอมกลับบ้านกลับซ่อง ไม่ยอมกลับบ้านกลับซ่องเพื่อนเอ้ย โอ้โหแถวนี้ฝนตกแห้งอันนี้คือน้ำ น้ำไหลจากจ้า อ่า อ้าว อย่าบอกได้ว่าแห้งมาเลย โอ้ยเมื่อเฮือนก็เด้อสะเด้อกับว่าฉัน